คุณผู้ชมคะกลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ ช่วง Around the Biz ค่ะ วันนี้นะคะกิฟมีข่าวสารในแวดวงธุรกิจที่อัปเดตมาฝากคุณผู้ชมกันเหมือนเคยค่ะ ข่าวดีสำหรับคุณผู้ชมที่มองหาเครื่องดื่มทางเลือกใหม่ที่ดีต่อสุขภาพนะคะ ล่าสุดบริษัทเนสเล่ประเทศไทยจำกัด บริษัทชั้นนำด้านเครื่องดื่มและอาหารคุณภาพของไทยและของโลก ได้นำเนสวิต้าเครื่องดื่มผสมธัญพืชชงร้อนกลิ่นข้าวโพด มาให้พนักงาน เจ้าหน้าที่ ผู้บริหาร ผู้สื่อข่าว ผู้ประกาศข่าว ของสถานีโทรทัศน์เนชั่นทีวีช่อง 22 ได้ทดลองลิ้มรสชาติกันถึงตึก TCIF ที่บางนาตราด ซึ่งได้รับความสนใจจากพนักงานของสถานีกันอย่างคึกคัก ทั้งร่วมลองลิ้มชิมรสชาติ เครื่องดื่มหอมกรุ่นกลิ่นข้าวโพด ที่มีใยอาหารที่ช่วยเพิ่มกากใยในระบบทางเดินอาหาร กระตุ้นการขับถ่ายให้เป็นปกติ พร้อมกับรับบริการตรวจเช็คสุขภาพระบบขับถ่ายได้ง่ายๆกับเนสวิต้าค่ะ นอกจากนี้ยังมีคู่มือรวมเคล็ดไม่ลับเพื่อทุกวันที่โล่งสบาย จากสาวๆเนสวีต้ามาแจกอีกด้วยนะคะ ซึ่งจะช่วยตอบปุ๊บรู้ปั๊บ 7 พฤติกรรมบ่งบอกสุขภาพระบบขับถ่ายของคุณดีแค่ไหน ตรวจเช็คกันได้ทันทีสำหรับคุณผู้ชมที่รักสุขภาพสามารถร่วมกิจกรรมของเนสวีต้าได้ทุกวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์ ตามห้างสรรพสินค้า Big C Tesco Lotus Top Supermarket หรือ The Mall ได้ถึงเดือนมิถุนายนนี้ หรือติดตามที่ Facebook ถ่ายยากเรื่องใหญ่ by Nesvita ค่ะ